สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่กล่องของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนแพ็คมันมาเรื่อยๆครับผมต้องบอกว่าแพ็คมาเรื่อยเปื่อยจริงๆ <laughs> นี่ครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะหวดแพ็คนี้ครับผม The Colossus of Canada นะผมว้าวดีเลยครับผม ดูเปอร์เซ็นต์ที่ได้นะฮะเราจะมีสิทธิ์ได้กอโกซอรัสครับผม 36% ซึ่งตัวอื่นเนี่ย 4% 4% นะฮะอย่างขนาด regen ระดับแรกยังแค่ 11% เลยอะแล้วทำไมมันจะไม่ออก 36% ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้นี่มันต้องออกครับผมวันนี้มาดาพร้อมแล้วจัดดิครับผม4แมตช์นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่รีวิวไอ้แพ็คนกเหลี่ยม <laughs> มันมีมาเรื่อยๆจริงๆฮะต้องบอกว่าโอ้โห แพ็คไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะ ฟึบเอาไงดีวะถ้าจริงๆเอาออสตาโปลงไปก็จบแล้วใช่ไหมนี่มันต้องอย่างนี้ครับผมป้าจัดครับผมแพ็คเบาๆแบบนี้คุณค่าที่คุณคู่ควรนะ <laughs> เอาละครับผมอันเบอร์โตซอรัสมา เดี๋ยวนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรพี่ว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมชนะแบบฉิวๆอย่างนี้น่าจะเอาชนธาตุมาเนาะเฮ้ยแต่เปลืองตัวว่ะพรุ่งนี้ต้องตี JW ด้วย <laughs> ชนธาตุไม่ไหวและตัวนี้มายังไงเนี่ย damage 3,200คืออะไรเนี่ย คือแล้วใครก็จะไปเล่นกับเองวะ damage ก็เวอร์ไป เฮ้ยเป็นแค่ regen ระดับ2เกรงใจไฮบริดอย่างพวกตูด้วย โอ้โหแล้วตบแค่1ครับผมแบบนี้ ยูดอนบอกไม่ไหวแล้วนะยูดอนเอายูดอนไหมยูดอนดีกว่ามายูดอนมาแล้วครับผม มันเหลือ1ใช่ไหม โอเคมันเหลือ1ถูกต้อง แล้วมันจะเปลี่ยนอันเบอร์โตลงมาหรือเปล่า3ครับผมเอาละฮะอันเบอร์โต ตบต่อครับผมโอ้โหเป็นโรคอะไรกันดี เอาล่ะยูดอนบอกไม่ไหวอะขอกินอันเบอร์โตดีกว่าครับผมปึ๊บไป นอน บัดเรียบร้อยไปดีเอาละครับผมไอ้ไก่โต้งมาแล้ว <laughs> ไอ้นี่มันเหมือนเกลีบีบัสเลยแล้วตบแค่2ครับผมโอ้โหพี่ยูดอนบอกเฮ้ย ทำอะไรของเอง ยูดอนบอกไป นอนบัก วู้ เมื่อกี้ตูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม กระโดดลงมาปุ๊บตบหนึ่งเนี่ยตูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมAI ยุคนี้ไม่คิดว่าตูจะกัน3กัน4บ้างเหรอ <laughs> ไม่คิดว่าตูจะกัน3กัน4บ้างเหรอฮือโอ้โหคนละนิดคนละหน่อยฮะ อะไรของ AI วะ อะไรของ AI วะโอ้โหเรียบร้อยทำดีแล้วลูกทั้งหมดมาละครับผมพี่เอโคมาแล้ว วันนี้ให้พี่เอโคได้เฉิดฉายบ้างให้พี่เอโคได้เฉิดฉายบ้างไป นอนบักโอเคเรียบร้อยแล้วมันดันเก็บไว้ด้วยเก็บไว้ทำอะไรต่อเก็บไว้ทำอะไรต่อ เก็บไว้ตี 5หรือเปล่าล่ะ หรือว่าจะเก็บชาร์จหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่เองสิเว้ยเอาละครับผมพี่เอโคบอกไม่ไหวแล้วอยากกินเหลือเกินไป นอนวาดง่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม โอ้โหมันไหวชิวเหลือเกินเฮ้ยแพ็คนี้อันนี้มีคนอยากให้ตีจริงๆโอ้โหพี่จะบอกว่ามันง่ายครับผมแพ็คเนี้ย <laughs> เฮ้ย โอ้โหเกือบหลุดมารอบสองครับผม แพ็คนี้เหมือนเมื่อก่อนพี่ก็เคยตีนะแล้วก็โก้อะไรก็โก้มีปัญหาอะไร เดี๋ยวนะมันเหมือนมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆป่ะทุกคนพี่ว่าเหมือนมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆป่ะ โอเคป่ะจัดครับผม ก็ไม่มีปัญหา ตราบใดที่มันยังเอาตัวมาแค่นี้ครับผมก็ยังไงก็ไม่เท่าแพ็คเงินเขียว <laughs> ยังไงมันก็ไม่เท่าแพ็คเงินเขียวหรอกเพราะฉะนั้นโปรดรู้ไว้ว่าอย่าบ่นปามี่ โอ้ยตูโคตรเกลียด AI เลยขออนุญาตเกลียดฮะเวลาที่มันเก็บอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้ตูสากันไว้โอ้โหแล้วเนี่ยเรามาชาร์จอย่างเงี้ย มันต้องชาร์จนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเก็บ4แล้วพี่ไปกัน2เสียแต้มฟรีๆเลยนะไม่มีชาร์จด้วย โอ้โหโอเคครับผมเลิกบ่นก่อนมันเก็บไว้ฮะ เอาละ2โอเค เดี๋ยวให้อินโดมินัสเล็ก gen 2 gen 1ลงมาตบครับผม4มา ได้ดิ ได้ดิไป นอนโอ้โหไม่นอนเว้ยเฮ้ยมันยังไม่ง่วงเว้ยเฮ้ย6มา ขอ6ได้6เพื่อนขอ6ได้6ขอ6ได้6ครับผมสวยงามโอเคทำดีแล้วลูก มาละครับผมอินโดมินาเล็ก gen 2มาแล้ว ทุกวันนี้ล่ะ AI แกไม่มีสิทธิ์ที่จะก้าวขึ้นมาเคียงคู่กับมนุษย์บับเรียบร้อยไปดี <laughs> มาครับผม โอ้โหกินพืช อ้าวแล้วเปลี่ยนตัวครับผมไม่เอาไม่ใจพอครับไพโลตบ3ครับผมโอ้โห เงียบกิ๊บ เอาละนี่ใครไม่อยากเห็นพี่อินโดมินัสเล็กแทงนี่ไม่ได้แทงเว้ยวันนี้บัตรเรียบร้อยไปดีเอาละลงบ้า4มา หรือแกไม่ตบหรือยังไง โอเคตบ3ครับผมบุยบุยฮะบอกเลยว่าบุยบุย <laughs> เบามากมาอินโดมินัสเล็กลงสนามครับผมมาแล้วแล้วนี่ถ้าไม่ตายใส่ไปเลยไป นอนวาก บับ บับ ย่ำเรียบร้อย โอเคก็จบไปในรอบที่2ครับผม easy ฮะ <laughs> ไม่ได้พูดแบบนี้มานานเลยเว้ย easy จะจัดเลยอะรอบที่3โอ้โหปามี่ <laughs> จะงงรอบอะไรเนี่ยมันมี4รอบโอเคแล้วพี่แอโคเขาเป็นอะไรน่ะพี่แอโคเขาเป็นอะไรน่ะ เขาเริ่มจะมาแล้วนะ AI เนี่ยเฮ้ยโอ้โหโกโก้ ชิปแล้วครับผมโกโก้ลี เนี่ยปามี่แล้วไปบอกมันเบาเนี่ยมันเบาที่ไหนวะเนี่ยเอา ชิปแล้วแล้วรอบท้ายตูจะเล่นยังไงเนี่ย โอ้ไม่นะ ทำอย่างนี้ไม่นะไปจัดครับผม พรุ่งนี้มันวัน JW เว้ยโอ้โห แล้วมาเล่นแพ็คนี้ก่อนตัวไม่เหลือตี JW อีกแก 2,700 damage ตูไปบอกแพ็ค easy แล้วมันแค่รอบหนึ่งรอบสองกันดิอันเนี้ยแล้วอันเนี้ยเก็บอีกแล้วเนี่ย วู้ <laughs> โอ้ AI เป็นโรคอะไรวะ เป็นโรคอะไรชอบเก็บ แล้วตบตูสามด้วย คือเว้ยทุกคน แต้มมันยังไม่มีเลยเว้ยเอาจริงๆไหมแต้มมันยังไม่มีเลยแล้วเองมาตบตายแบบนี้โอ้โห โอ้โหแล้วดูดิ ไป นอน ปึกปักเรียบร้อยครับผม แต่มันยังไม่มีเลยอะเพื่อนอะไรของเองวะ เอาละฮะและเปลี่ยนตัวครับผมลงมามี2แต้ม มันเกิดอะไรขึ้นวะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ให้ AI มันเป็นยังไง เชื่อไหมถ้าพี่กันนะ มันตีโอ้โหเมเทียตายฟรีเลยอะ อะไรของมันวะ โอ้โหเมเทียลงมาแทงอะโอ้โหทุกวันนี้มาแล้วครับผมสกอร์เปียนเล็กมาแล้วถึงกับไม่กด speed เลยดิปาบี้อะกด speed ดิเว้ย ดิเอาล่ะวันที่มันไม่สะดุดก็จะกดให้นะฮะถ้ามันสะดุดก็กดไม่ได้นะ แล้วมันลงมาปุ๊บ damage มันจะลดลงไปครึ่งหนึ่ง ไม่มีปัญหาครับผม บอกเลยจบแล้วไปนอน บึกปักเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมแองกิโลมาแล้วแองกิโลโอ้โหจบ3เรียบร้อยครับผมรู้งี้เก็บท่าไม่ตายตะกอเปียสก็ดีจะได้กัดหนักๆหน่อยไป นอน บึ๊บปั๊บบึกเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่3ครับผม สวยงามครับผม เอาละฮะแพ็คดีๆแบบนี้แพ็คเบาๆแบบนี้ครับผมคุณค่าที่คุณคู่ควรรอบท้ายครับผม ไม่ได้หนักอะไรเลยฮะบอกเลยแล้วอะไรเนี่ยเอากินพืชมา <laughs> AI เป็นอะไรเป็นโรคกินยาไม่ได้เขย่าขวดหรือยังไงฮะเอากินพืชมาหมดแบบนี้เองไม่ได้ใช้การ์ดได้นะเว้ยโอเคไปถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม แต่ตัวพี่ก็หมดเหมือนกันนะพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ตี JW ให้ดูนะ เดี๋ยวถ้าเกิด พรุ่งนี้ต้องตีแพ็คไอ้นกเหลี่ยมนี่หว่า ไม่มีปัญหา ตัวหมดอะตัวหมดไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอะต้องไปเล่นในแพ็คพวกที่แบบนั่งรถเล่นเนี่ยแหละไม่ต้องใช้ตัวเราโอ้โหแล้วมันตบมาเลยอะ เฮ้ย ทำไม AI ยุคนี้มันห้าวหาญจังเลยวะไปนอนบักเรียบร้อยไปดิทำไมมันห้าวหาญจังเลยวะ เฮ้ย เอาไง โอ้โหตบหนึ่ง ว่าเราไม่มีแต้มนี่ <laughs> เราไม่มีแต้มนี่หว่ามันต้องตบหนึ่งถูกแล้ว แล้วฟึบปึ๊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 บมาชาร์จก่อนแต้มตัวจะไม่มีแล้วเดี๋ยวจะแพ้เอา สามอ่ะ แต่มันไม่แพ้อยู่แล้วครับผมในเมื่อกินเนื้อมาชนกับกินพืชแบบนี้มัน ไม่แพ้เอาโห เอาละครับผมมีโดแรปเตอร์มาแล้วโอ้โหเมื่อกี้ AI มันเถื่อนเกินนะยกนี้บอกแล้ว มันลดลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมเหลือ 1,500 อุ้ยสบายไป นอนบับเรียบร้อยไปดีเอาละครับผมแอดมอนโตมาแล้ว แอดมอนโตก็อยู่ในซองเหมือนกันครับผมและตบด้วย2โอ้โหเบาสบายและ easy เอาละครับผมมันถึงเวลาแล้วอินโดแรปเตอร์ส่งมันลงไปนอนไป นอนมาแล้วครับผมฟึบฟึบเตรียมพร้อมกระโดดขย่ำปึ๊บ เรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม เบาหวิว ใช้คำว่าเบาหวิว โอ้โหเอาละครับผมในที่สุดแพ็กก็มาแล้วครับผม เอาละ 36% 36% ในรีเจนระดับ 2 คุณต้องมาหาผมแล้วมาจัดครับผม <laughs> เป็นอะไรมากบ้างกับทีเล็กเป็นอะไรมากป่ะถามจริงเฮ้ทีเล็กอีกเป็นอะไรมากป่ะ นี่ออกนี่กะจะออกทุก EP เลยมั้งนี่ถ้ามีซองไหนที่มันมีไอทีเล็กนี่มันต้องมีติดมาที่ตูเนี่ยบ้านตูเนี่ยเฮ้ โอ้โหก็โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ครับผมรอติดตามมาแพ็คนกเหลี่ยมๆมาแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผมแพ็คนี้ easy ว่ะ